ขนมจีนหมึกสายยั่ว
ปากปลาหมึกพี่ดิวลองชิม เนี่ยกรอบมากเลยนะ
เอาก็กรอบใช่ครับใช่ผงกรอบป่ะ
อันนี้รายการยังครับเนี่ย
ปากไม่ได้เต็มปาก
เลิศ พี่น้องคำนี้แบบคำประวัติศาสตร์
เว้ย
เลิศ
โอ้พี่เดียวกินน่าอร่อยมาก
เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคนคลิปนี้แล้วไปน้องเรื่องลำล่าไปสนิทมาก่อน บ๊ายบายครับเตง8 นาทียัง
ยังเนี่ย
โอเคบ๊ายบาย
เวลาเรากินนะวัด
อันกดยศเห็นนะ
เราต้องเอาข้าวปุ้นมาเกี่ยวนี้
เห็นมัน ยังไงนะ ยังมี
ม่วน
โอ้ยตึกดี
มาเมีย เร็ว พ่อเป็นคนพ่อขาครับ
กรอบเนาะ
ก็ต้องใส่ อันนี้คืออีกอย่าง
ปลาหมึกกรอบ
ปลาหมึก
หมึกดองหมึกดอง
ปลาหมึกแบบ ครับ
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวพ่อกินป่ะ
หนูกินไปแล้วสองโค้
บอก ครับแซ่บ พี่น้องพี่น้อง
เอาล่ะ
นี่มีพริกน้ำเอาพริกน้อยหนึงนี่ พริก
ตะเพียดอีดี
มาเผ็ดได้
ก็เกินไป สำเนียงพี่น้องแซ่บ
ยันแสบคอ นี่พี่ปองครับ พี่ปองไปแม่ไปแม่ เนี่ย
มาอยู่นี่
ต้องยก
ให้อีกแล้วมาเนี่ย
มา
คัดแล้วก็เสียงดังเลย คนตกใจมาเดียว
กินเป็นบ่
เขาก็ตกใจมาเดียว
ต้องถวายก่อนบ่
นี่กระเทียม เจริญพร มาเสร็จแล้วก็วางแล้วไปเลยนะ
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างกินทิ้งขว้างคือของมีค่าทุกคนอยากไม่นอกจากเรา
คนเหมือนว่าลำบากกันแล้วสงสาร
เออจำได้ไหมจำ
พอแล้วสำเร็จพอแห้งแล้ว
ฮะ
อืม
เออ
อ๋อบอกเลย บ้า ผมมาติดตามว่า เออก็ไปเอากินกัน
ฟ้าแฝดมานี่หนูถือให้
เดี๋ยวมุกนี่มา
ไอ้นี่เปียกน้ำ กินเปียกน้ำ
เขาคัดเลย
บ่ท่านขัดเสียงดัง
ต้องสู้กัน ครับ มีกำหนด
เออ พี่ดิว
ทีนกม่วนใช่สิเด้โอเค
เอาเขาจะ
ฮะ
กินแบบนี้เขาจะ กินแบบนี้
โอเคกินมาเป็นดิบ
พี่ดาวี่ถ่ายไว้ตอนรอตอนคัดตอนคัดมันจะเสียงดังมากของเรา ทางใต้
รออยู่ใช่ไหม ไปบอกเขาเลย
พอไล่ได้กินครับ
จักคือกัน
แซ่บอีเดีย เจียวปลาแดก ไปนี่กินมาลากูเบิดแล้วชัว
อืมคนเหนียวบ่
มันกรอบ
ผมบ่
ผมนิดหน่อย ดู
อืม
ผมนิดหน่อย
อืม ตัว
อ๋อ ปกติก็เคยถือตัวอยู่แล้วมัน
เออ
ยังไม่ชิม
อิ่มแล้วตั้งวิดีโออิ่มแล้วครับ ตัว ทีมงานดีครับว่า <laughs> ดีดเกาตา เสื้อแดงๆนี่คือพี่สมปองนะครับ ไป
พอปล่อยไปหน่อยนะแล้วก็เจ๊บอก
หรอ มากินกัน แห้ง
ถ่ายรูปเลย เที่ยว ทำไม ที่หนึ่ง
ไม่เดี๋ยวนะไม่นานนิดนึง
เอาอยู่ที่คนด้วยเลย
บอกโจว่าบอกเพิ่นตามเห็นน้องที่เพิ่น
นี่ไงของพี่
มาแมนเรื่องกินของผม ผมอยู่นะเรื่องกิน
เสียงใครวะ ของเราอยู่ที่ของขายของขายอ่อนครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้แล้วครับมันมีปอมแปม
เพิ่นมาอีก1 ชั่วโมงถึงค่ะ
หยุดไปไหน
ของฟรีแซ่บเนาะ